สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าบ้านถูกแมวนะครับเนาะ ผมได้สั่งพัสดุมาจากบริษัท คนส่งนะครับ บริษัทหนึ่งก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับคนไหนสั่งอยู่นี่ครับผม เพิ่นอยากได้แห้งแห้งละสั้นให้ลูกชายส่งให้นะครับเนาะอ่ะมานี่สิเปิด
เอานี่เอามือนี่เอามือ
ให้เบิ้งครับเดี๋ยว ปึ๊บ นิดหน่อยนะครับปั๊บปั๊บ แพ็คมาอย่างดีเนาะครับเนาะ แพ็คมาอย่างดี โอ้โห สามมือครับพอดีฮอด เปิดดู โอ้โห สินค้าการแพ็ค เยี่ยมมากเลย อ่ะ กินหอมๆว่ะโอ้โหหมากซิดา เฮ้ยไม่ใช่นะครับโอ้โห FC เป็น มะพร้าวตาเดียวครับ งามบ่พ่อ
งามงามอยู่
งาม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 
เออ
เป็นมะพร้าวตาเดียวนะครับ โอ้โห โอ้โหลูกนี้ยังมีก้อนข้างในเลยพ่อ
ตาเดียวนี่ก็ดี
โอ้อันนี้ก็ ตัวนี้สวยสวยสวยพ่อสวยยังมีน้ำอยู่เลยตัวนี้ยังมีน้ำ ยังมีน้ำยังมีน้ำ ลูกต่อไป โอ้โหลูกนี้รู้สึกว่าจะ เก่าไปหน่อยหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ คัดมันยันแต่มันบ่แก่เลย
สวยครับสวยสวย
ยันแต่เป็นบางผ้าอ่อนมันจะบอกสีดำ นี่เลย
ต่อไปนะครับ เอาตัวนี้สวยงาม โอ้ ยังมีเนื้อข้างในครับมีเนื้อข้างในสุดยอดสุดยอด
ตรงนี้มันจะบ่งามปานใด
สุดยอดเลยเนี่ยลูกนี้
มันจะ
งามงาม
บ่ออกสี
สวยครับมีแต่ลูกสวยๆ ฮึบ ลูกนี้เป็นยังไง โอ้โหสวยงาม แห้งหมดแล้วครับรู้สึกว่า
เอ๊ะลายตากันนี่
ยัง อันนี้ก็ตาเดียวนะครับ ตัวผู้ อันนี้ก็ ตาเดียว โอ้ตัวผู้เหมือนกัน นะครับดูก่อน ลูกนี้ สุดยอด
บ่ต้องไปลงอักขระหรอกคัดซื่อๆ
ไม่ลงอักขระก็ได้นะครับมะพร้าวมีดีในตัวโอ้ยหน่วยนี่พ่อมีการทาแป้งมาด้วยนะครับลูกนี้ <laughs> มีการทาแป้งแล้ว นะครับพัดตัวอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย บุอึดอยู่อึดกินนะครับปากไงแบบนี้นะสุดยอด ลูกนี้ ก็โอเคนะครับ สุดยอดเลย ยอดสุดยอดสุดยอดของขลัง ลูกนี้แหละครับ อันนี้ตาเสือนะครับนี่ตาเสือ ก็ ตาเสือนะครับตาเสือ โอ้โหลูกนี้อุดมไปด้วยแป้งอันนี้ตาอันนี้ก็ตาเสือ อุดมไปด้วยแป้ง ก็
หอม
แป้ง
ตัวนี้จังเสือคือผม
อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ตาแปลกครับตาแปลกเนอะดูครับ ตาแปลกนี่ ตาแปลกนะครับนี่ อันนี้ก็ตาแปลก ก็ตาแปลก
ตามตาเดียวพอ
อันนี้ก็ตาแปลกนะครับมะพร้าวตาแปลกนี่รู้สึกว่าจะมี เส้นสาแหลกอยู่4เส้นนะครับเนี่ย คล้ายๆว่ามัน ตาแปลกตาแปลก มะพร้าวตาแปลก สวยทุกลูกสวยทุกลูก โอ้ สำหรับไซส์ใหญ่ ลูกนี้ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ สวยสวยสวย นี่ล่ะ โอ้โหอันนี้ ก็สวยนะพ่อ สวย
อืม
งามงาม
เป็นตัวผู้เนาะ
อันนี้ก็ตัวผู้พ่อ ตัวผู้เยอะตัวผู้เยอะใช้ได้อยู่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ตัวผู้นะ มีผู้หรือเมีย โอ้โหตัวนี้
บ่มีตาอุดเบิดเลยบ่มีตาอุดเนาะ
ผมมีมหาอุดนะครับมหาอุดไม่มี มหาอุดไม่มี อันนี้ก็ ตาเดียวสวยงาม สวยงามสวยงาม อันนี้ตาอะไรเนี่ย อันนี้ก็ตาเดียวนะครับอันนี้แปลกเหมือนกัน แปลกตรงนี้ตรงที่ว่า รูนี่เป็นอย่างนี้นะครับรูใหญ่ โอ้ลูกนี้พ่อ โอ้ลูกนี้แปลกแปลก ตาเดียวเหมือนกันครับแต่ว่า เป็นตัวเมียแปลกดีครับตัวนี้สวย ตัวพ่อสวย นี่อันนี้นะครับลูกนี้โดยเฉพาะลูกนี้นะครับ อย่างนี้ลูกนี้นะครับ ปากใหญ่นะครับเรียกทรัพย์ ตาแก่ตาใหญ่เหมือนกันพ่ออันนี้นะคักกะลี โอ้โห ลูกนี้ก็
ลงหมดเงินเหรียญถึงนอกเนี่ย
ถือว่าโอเคครับใช้ได้ตัวเมียครับตัวเมีย
โอ้ลูกน้อยงาม
นุ้ยสำหรับ ท่านที่ต้องอันนี้เอาไปทำ เขาเรียกว่าอะไรตักข้าวนะทะละทะอะไรนะ
กระดาษตะเข่าเนี่ย
ไม่ใช่เขาเอื้นอะไรภาษากลางทะอะไร ทวายบอก ตักข้าวนะครับลูกใหญ่นี่พอใช้ได้
โอ้โหมันน้อยอยู่เนาะ
โอ้โหลูกนี้ อ๋อโตสวย
โอ้ยหลายชนบาท วางขายงานท่า
อ้าวครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ ก็ นะครับพอแกะออกมาแล้วก็ นี่เลยครับสุดยอด เป็น ตาแปลกอยู่5ลูกนะครับตาแปลก อยู่5ลูก นอกนั้นก็จะเป็น ตาเดียวทั้งหมดใช่ไหมพ่อ นี่ครับตาแปลก5ลูกนี้ นี่ครับนี่ตาแปลก5ลูก อันนี้เป็นตาเดียว นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูนะครับสำหรับ ท่านที่สนใจ จะมาขอแบ่งอย่างนี้ผมก็แบ่งให้นะครับ เดี๋ยวเรา จะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ